สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกๆคน วันนี้เรามาพบกับกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์อีกเช่นเคยเลย ถ้าชื่อก็บอกแล้วเนอะ เพราะว่ากิจกรรมนี้เราก็จะมาประดิษฐ์กันค่ะ วันนี้คุณครูส้มมีประดิษฐ์มาฝากเด็กๆ เป็นเกี่ยวกับวันพ่อนั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆทำการ์ดวันพ่อกันค่ะ มีสีนะคะกาว กรรไกร และก็อย่างสุดท้ายคือแบบฟอร์มของการ์ดวันพ่อค่ะ นี่เป็นรูปคุณพ่อกับลูกเลย เด็กๆสามารถตกแต่งระบายสีได้ตามสวยงามเลยนะคะ เด็กๆจินตนาการออกมาเป็นยังไง เด็กๆแต่งแต้มสีสันได้เลยค่ะ หรือว่าผมของคุณพ่อของเด็กๆเป็นสีอะไร เด็กๆก็ระบายตามที่เห็นได้เลยค่ะ อ่า ค่อยๆระบายนะคะ ระบายส่วนผม ส่วนเสื้อ ส่วนตัว และก็อย่าลืมระบายส่วนของลูกนะคะ อ่า เด็กๆค่อยๆระบายเลยค่ะระบายไปเรื่อยๆนะคะ แต่งแต้มเลยค่ะ ของเด็กผู้หญิง อ่า แล้วก็อย่าลืมโบ เสื้อ แล้วก็ส่วนต่างๆของร่างกายเลยนะคะ เด็กๆเสร็จแล้วคุณครูส้มมีแถบข้อความข้างบน ฝากให้เด็กๆระบายกันด้วย เด็กๆก็อย่าลืมระบายแถบข้อความกันนะคะ อ่า ค่อยๆระบายเลย เปลี่ยนสีสีละหนึ่งตัวก็ได้ค่ะ จะได้สวยงามนะคะ ต่อไปเรามาเริ่มตัดกันค่ะ อันนี้ก็ตัดไม่ยากเนอะ เด็กๆค่อยๆตัดค่ะ ตัดตรงเส้นหรือว่าเหลือขอบนิดนึงก็ได้ค่ะ ค่อยๆตัดไปนะคะ แต่ครูส้มกระซิบว่าถ้าเด็กๆตัดตรงเส้นได้ ก็จะพับพอดีขอบเลยค่ะ จะสวยกว่าเยอะเลย ครูส้มแอบกระซิบนะ อ่า แต่เวลาทำเด็กๆต้องแอบทำเป็นความลับล่ะ อย่าให้คุณพ่อรู้นะ เดี๋ยวคุณพ่อรู้ความลับของเราหมดเลย ว่าเราทำการ์ดวันพ่อให้คุณพ่อนั่นเอง อ่ะ เสร็จแล้วเด็กๆเห็นรอยเส้นปะไหมคะ เด็กๆก็ค่อยๆพับเลยค่ะ แล้วก็ส่วนข้อความเด็กๆจะตัดตามรูปกรอบตัวหนังสือ หรือจะตัดเป็นก้อนเมฆ หรือจะตัดเป็นวงกลมวงรีได้หมดเลยค่ะ ตัดยังไงก็ได้ที่เด็กๆตัดได้ อ่า ก็ค่อยๆตัดไปเลย พอตัดเสร็จแล้ว ทีนี้เรามาติดกาวกันค่ะที่ข้อความ คุณพ่อจะได้เห็นนะว่าเรามีข้อความ อ่ะ ก็เอากาวค่ะมาติดที่ข้อความกันเลย อ่า แปะลงไปข้างบนเลย พอแปะเสร็จแล้ว อ่า เราก็จะเห็นใช่ไหมคะ พ่อน่ารักมากเลยใช่ไหม อ่า เราจะมีส่วนของนี่เขียนข้อความได้ด้วยข้างล่าง นี่เปิดออกมาก็จะเป็นข้อความที่เด็กๆเขียนนะคะ อ่า เป็นยังไงกันบ้าง ในวันพ่อปีนี้เด็กๆอย่าลืมบอกรักคุณพ่อด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูส้มไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ